คือหายใจเลย เออ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
โอ้
พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชี
คือลุงร้องเพลงได้ด้วยอ่ะ
วิต กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาได้หรือเปล่าเพิ่งได้รู้ถึงความเงียบเหงาว่าขาดเธอวันนี้ oh baby
คือลุงร้องเพลงได้
baby เอากีตาร์ด้วย
หนูเล่นกีตาร์ไม่เป็นอ่ะ
ได้ลุง
เหมือนเสียงหัวใจนั้นมันตะโกนเรียกหาเธอ ทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั้นคุ้นกัน
โอ้ค่ายเพลงปะเนี่ย
แต่ว่าฉันเองก็ไม่สนใจกับพวกใส่เธอห่างไปไม่ต้องใยไม่ต้องมาวนวายสุดท้ายฉันเองนั่นแหละทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้รู้ถึงความเงียบเหงาเมื่อขาดเธอวันนี้ oh baby baby ฉันคิดถึง เธอ
เอาของของกูยังออกต้องของจะไปิจ้ามัน
เก นเกินไปหรือเปล่า
อ่า โอ้ยอะไรอ่ะ
ลุงทำไมลุง
คะ